สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาอยู่กันที่ตลาดไกวเป ราชบุรีลีลีลี
หรือว่าตลาดเชอซีย่า
ตลาดเชอร์ซีย่าอ่าใช่ใช่อ่านอย่างนั้น
แอดสวนผึ้ง มันอยู่ใกล้ๆกับอ่า โอปล่อยหลายๆคนคิดว่ามาสวนผึ้งแล้วมาโอโอปล่อยใช่ไหม
เออแต่เลยแม็กหน่อยก็จะจะเจอตลาดไกวเป
เออไกเป
จะมีเปให้ไกวหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าตลาดน่ารักดีเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ดู
ไม่รู้
ฮะ
เรา เรารู้แล้วว่าสวนผึ้งมาจาก อะไร
ไหน
นี่ต้นผึ้ง
เออ เฮ้ยนี่ต้นผึ้งจริงเหรอเนี่ย มันคือมันคือต้น
นี่ไงตามป้ายเขียนอยู่ไง
มัน เออมาถึงแบบมันคือต้นแบบไม้มีผลหรือยังไง
<laughs>
เออเพิ่งรู้เพิ่งเคยเห็น
อืมน่ะประวัติประวัติอำเภอสวนผึ้งเห็นปะ
อ๋อเดิมเป็นตำบลสวนผึ้งขึ้นอยู่กับอำเภอจอมบึง
อืม
ต่อมาก็ได้รับอนุมัติให้เป็นกิ่งอำเภอสวนผึ้ง
เก่ง เมื่อปี
แล้วต่อมาก็ได้เป็นอำเภอ
เออเป็นอำเภอคืออำเภอสวนผึ้งเพราะว่าที่เนี่ยเมื่อก่อนมีต้นต้นผึ้งเยอะ
อืม อ๋อนี่เขาบอกว่ามาจากต้นไม้ที่มีสีขาวนวลไม่มีเปลือก กระเทาะหรือออกให้เห็นที่สำคัญคือจะมีผึ้งจำนวนมากมาอาศัย
เออ มันสวยนะ
บนต้นไม้ชนิดนี้เท่านั้นชาวบ้านเลยเรียกว่าต้นไม้ต้นสวนผึ้งเอ้ยต้นผึ้ง
ต้นผึ้ง
เลยกลายเป็นชื่อในปัจจุบัน
เฮ้ยแต่ แต่มันสวยอยู่นะ
คือผึ้งชอบมาทำรังบนต้นนี้อะ
อืม
อะไรนะ
เราปะแป้งไหม
แล้วแต่
เนี่ยสนับสนุนน้อง
อาไปสนับสนุนน้องไป
แต่มีตังค์สดไหม
มีมี อ่าเดี๋ยวเอาหยอดให้น้องด้วย
อืม
น้องอุตส่าห์ทำดอกไม้ให้ด้วยนะ
ยี่สิบบาท ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่เฮ้ยมันหอมอ่ะ
หอมเหรอ
เออ
ถ้าใครมาก็มาปะแป้งกับน้องๆได้นะ
ใช่ปะแป้งได้ เราทีนี้เราก็เป็นชนเผ่าแล้ว
เป็นชนเผ่าแล้วนะ
ใช่
กินเฉาก๊วยโบราณไหมทำขึ้นเมื่อพันปีที่แล้ว
เออกินอยู่ <laughs> ข้าวหมากด้วยอ่ะ
ฮะ
อยากกินข้าวหมาก
ข้าวหมักอร่อยครับ
เอาดิ
เอาเดี๋ยวโทษนะฮะข้าวหมักเดี๋ยวเอาในนี้เพราะในนี้แช่เย็นไว้
อ๋อเอา
อันนี้อันนี้เฉาก๊วย
เอาอันหนึ่งครับแล้วก็เฉาก๊วย
ได้ครับแป๊บนึงนะ
อันนี้เรามาสั่งข้าวเหนียวส้มตำและไก่อบโอ่งกิน
โฆษณาให้คนมาเที่ยวเยอะ
อ่า นี่ สั่งหอยทอดด้วย
อันนี้อันนี้เอออันนี้คิวแรกเลยคิวของพี่
อ่า เอ้าได้เฉาก๊วยแล้วเหรอ
ใช่
อ่ะเพิ่งติดไมค์อ่ะเพิ่งติดไมค์
ปิดไมค์ นี่
อันนี้อะไรอ่ะข้าวหมากดูเขาทำข้าวหมากน่ารักไหม
เข้ามา น่ารักใช่ไหม
เออ
เราแล้วสั่งอะไรบ้างแล้วอะ
มีหอยทอดแล้วก็ส้ม ส้มตำก็ไก่อบโอ่ง
อ๋อ
เดี๋ยวจะไปหาที่นั่งนะครับไปเสิร์ฟให้
เฮ้ยแต่แต่หน้าเดินอ่ะ
แต่แต่ชื่อตลาดสมชื่อตลาดไกวเปเพราะว่ามีเปเต็มเลย
เออ เราไปไม่
เดี๋ยวขอไปซื้อข้าวโพดก่อนอยากกินข้าวโพดย่าง
ไหน
อืม
โอเคไป
ครับเอาข้าวโพดย่างอันหนึ่งครับ
ทำไมชอบกินข้าวโพดอ่ะ
อร่อยไง ยี่สิบบาทเอง
อืม แต่ที่นี่แนะนำเอาตังค์สดมาด้วยนะ
แล้วมีการแสดงด้วยการแสดงน้องๆเต้น
ไหน
ตรงที่ไกวเปอ่ะ
เออเดี๋ยวเราไปดู
เดินไปดูก็ได้มีจะได้เห็นที่ไกวเปกันด้วย
ได้ โอเคเดี๋ยวไปดูละ
มาดูน้องเต้นเหรอ
ใช่
เดี๋ยวหาที่นั่งก่อนนะตรงไหน มีเปเต็มเลยอ่ะ
ไกวเปไหม ไกวเปไหม
ได้แต่มันมันต้องหาที่วางของด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ถึง ไม่ตอนเนี้ยไกวเราจะได้รู้ว่าเราถึงแล้วไง
อ่าโอเค
ไกวเลย รอบๆอ่ะดูดิมีที่นั่งแบบ สบายมากอยู่ใต้ต้น ต้นผึ้ง นี่ที่มาของสวนผึ้ง เดี๋ยวก็มีฝั่งนี้ก็จะเป็น ของมีขนมจีน ของกินเยอะอยู่นะเพราะว่าไม่แพ้กับโอ๊ะป่อยเลย แนะนำมาได้มาได้มาได้ อืมวันนี้พอดีมามาซื้อของก็เลยถามพี่เขาบอกว่ามีวันไหนบ้างอะครับผม
อืม ทีนี้ของเราตลาดไกวเปเชซิยานะคะ เราเปิดเสาร์อาทิตย์กับนักขัตฤกษ์ค่ะ ถ้านักขัตฤกษ์วันเดียวโดดๆเราก็เปิดแล้วเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวให้เข้ามาเที่ยว ที่นี่เป็นศูนย์การเรียนรู้ค่ะ ศูนย์การเรียนรู้ของเราเนี่ยนะ ก็ไม่ใช่เรียนรู้แค่พืช ผักผลไม้หรือว่าต้นไม้ยืนต้นเฉยๆ วัฒนธรรมก็ใช่ นะ แล้วก็ที่สำคัญแม่ค้าพ่อค้าทุกคนที่นี่เป็นคนชาวกะเหรี่ยงพูดกะเหรี่ยงได้ พี่นีก็ใช่คนไทยเชื้อสายกะเหรี่ยงค่ะ
อ๋อ
ค่ะ อยากจะให้มาชมน้องๆที่รำกะเหรี่ยงด้านโน้นนะคะ ก็คือเป็นคนกะเหรี่ยงที่นี่หมดทุกคนเลยค่ะ เป็นเด็กๆชาวกะเหรี่ยงที่หนึ่งเลยก็คือหา ศูนย์การศึกษา
อ๋อ
น้องๆหาเงินตัวเองค่ะ คือน้องๆเนี่ย จะช่วยเหลือพ่อแม่ได้เยอะเลยถ้ามารำเสาร์อาทิตย์น้องๆไม่ขี้เกียจเลยน้องขยันมาก
อืม
ขยันมาก
โอเคครับฝากมาเที่ยวเยอะๆนะครับ
ค่ะ ค่ะเชิญซิยาตลาดไกวเปค่ะ
โอเคครับ เราจะบอกว่าเมื่อกี้อะไปซื้อน้ำมาใช่ไหม จะบอกว่าบอกตอนนี้แหละ พี่พี่ปราณีบอกว่าตัวเนี้ย เป็นชาที่นี่รส
ใครคือพี่ปานีอ่ะ
พี่ปราณีก็จะเป็นหัวอ่าที่ซื้อ
ผู้ดูแลที่นี่เหรอ
อ่าผู้ดูแลน่าจะเป็นหัวหน้าชุมชน
เขาไม่มี ไม่มีฉลากเนาะ
อืมเพราะว่า
แต่ว่าขวดสวยดี
ใช่เป็นชา ปลูกที่นี่เลยเดี๋ยวเราลองชิมดูว่ามันอร่อยไหม
ใช่ อืม เป็นตลาดของชาวบ้านเองอ่ะดีจัง
ใช่เป็นชาวบ้านจะมีทุก
บาง
วันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์
อ่าแสดงว่าจันทร์ถึงศุกร์ไม่มี
ใช่ โอเคกินดีกว่า
กินดีกว่าแต่เมื่อกี้ไปดูมาหลายร้านก็หมดก็มีนะข้าวเกรี๊ยวปากหม้อเมื่อกี้ก็หมดลองเดินดู
อืม
ข้าวเหนียวก็หมด
อืม
หอยทอด ทอดถอย
ฉ่ำๆเลยอะดูไก่ย่างฉ่ำๆมากเลยอะ
อันนี้หอยทอด
อืม อื
อืม
ม
ร้อน
ลอง ดูดิเฉาก๊วยก็เฉาก๊วย อื
อืมข้าวโพดย่างอืม
ม ของชอบ
อืม หอยทอดที่นี่มีพริกด้วย
พริกแบบไม่เผ็ดนะ
หรือ หรือมันเป็นหอยทรงพริก
พริกแบบไม่เผ็ด
อืม
จริงเปล่า
ไม่รู้ไม่เอาเดี๋ยวเผ็ด ทำได้กี่ปีแล้วนะที่นี่
สี่ปี เมื่อกี้อะพี่ปานีเขาบอกแล้วว่าความเป็นมาเป็นยังไง
อืม
อืม แล้ว
แต่ข้อดีของที่นี่คือเขาไม่ให้คนนอกเข้ามาขาย
ใช่
มันจะได้คงวิถีชุมชนไว้เนาะ
อืมเขาไม่ให้พวกร้านค้าต่างๆน้องๆต่างๆอ่ะก็คือรายได้ได้น้องๆหมดเลยนะ
อืม
ชุมชนเขาไม่ได้เอาอย่างเช่นที่เราหยอดให้น้องๆอ่ะคือได้ได้น้องๆหมดเลยเหมือนทีมเต้นตรงเนี้ย
อืม อืม
ก็ได้ทีมเต้นตรงเนี้ย
อืมทีมเต้น เต้นก็มาคือมา มาหยอด หยอดตังค์ให้กำลังใจน้องๆได้
แล้วก็ที่ปะปะแป้งเชีย
อืม
ก็ได้น้อง
ราคาอาหารที่นี่ก็ย่อมเยานะไม่แพงเลย แม่ชอบไหม
ๆอืม ไม่หิว
ไม่หิว เราลองแกะน้ำชากินดิอร่อยปะ ชาของที่นี่คือเขาทำเองแล้วขายเองเนี่ยหรอ
ใช่ก็คือปลูกที่นี่
บุยถึงปลูกชาเหรอ
ปลูกชาที่นี่
เฮ้ยอยากไปดูไร่ชาเลยอ่ะ
มันจะเหมือนชาที่เราไปแม่ฮ่องสอน
มันจะเหมือนที่ชาลัดไทยไหมนะ
ใช่
รีวิวหน่อยดีว่ายัง
อืม อ๋อ
ยังไง
มันก็น้ำชาทั่วไปแหละ
ก็คือได้ความสดชื่น
อืม
กินอิ่มแล้ว
ใช่
เดี๋ยวขอไป เข้าห้องน้ำได้ไหม น่าจะมีห้องน้ำเนาะเดี๋ยวหาห้องน้ำเข้ากัน
มีน่าจะมีแหละ
หาถังขยะทิ้งด้วย นี่น้องๆก็ยังแสดงกันอยู่ เป็นเพลงแบบภาษาชาวกะเหรี่ยงเลยนะคล้ายๆบางเพลงก็คล้ายๆพม่าผสมอินเดียยังไงก็ไม่รู้เนาะ
ใช่
ทางนู้นก็มีร้านกาแฟแล้วก็แบบ กางเต็นท์ได้ด้วยนะนี่มีเต็นท์กลางอยู่ริมน้ำ แล้วก็เป็นกาแฟชิลๆคูลๆพาไปดูใกล้ๆก่อน นี่
ขอบคุณค่ะ
น่ารักดีนะ
อ๋อจุดกางเต็นท์ของเชอเอ็นแคมปิ้ง
อ่า
ตลาดของตลาดแน่เลยอ่ะของชุมชน
อ่า
ถ้าใครมาก็มาได้
นั่นไงห้องน้ำใช่ปะไปห้องน้ำ
ใช่
ไปเดินตามทาง ไปสุขา กันเตอะ
ไปดูเราฉี่ไหม
อนาจารทะลึ่ง โอ้ห้องน้ำเท่ดีนะ
ล้างมือก่อน
นี่ ค่าน้ำค่าไฟจะช่วยตรงนี้ก็ได้
ล้างมือก่อน
เพื่อสุขอนามัยที่ดี
ใช่เดี๋ยวแสบ ฉี่เสร็จแล้ว เออชอบที่นี่อย่างหนึ่งนะแบบตอนนี้คนยังไม่เยอะ คนก็เลยแบบบรรยากาศแบบชิลๆชอบมากเลยบรรยากาศแบบนี้ เดี๋ยวเรา พาไปดูท่าเรือ เห็นมันมีเรือพายักษ์สามารถพายได้ ตรงแก้มน่ารักไหมน่ารักแหละชมอีก อืม เฮ้ยมี เอ ที วี ด้วยเหรอ
น่าขับน่าขับ
น่าขับ โอ้
ไอ้ควีนเห็นไอ้ควีนน่าน่าอยากขับแน่เลยควีน
เดี๋ยวมาดู
มี เอ ที วี ด้วยอ่ะ เออ ที่เนินอะ
ดูดิเห็นไหมที่นี่ถ้าใครจะมากิจกรรม
เฮ้ยจริงกิจกรรมเยอะนะ
แคมป์ เนี่ยตั้งแคมป์ก็เบอร์ตามนี้เลย
เออ
เออเบอร์ตามนี้เลย แล้วก็ติดต่อมาเองแล้วกัน <laughs> เพราะเรา เราก็ไม่ได้
ยังไม่รู้หรอกเออแต่เข้ามาก็เพิ่งเห็นได้แหละ
ยังไม่รู้ อืม
ก็แนะนำเพื่อนๆไงเผื่อเผื่อใครสนใจ
ใช่ เดี๋ยวเราไปไปดูเรือพายักหน่อย
เอาไปไปดูเรือคายักแต่วันนี้เขาน่าจะยังไม่มีให้พายปะ หรือมีคนพายไปแล้วเพราะเมื่อกี้เห็นคนพายไกลๆอยู่นะ
มีแล้วเมื่อกี้
อ๋อเหรอ
ใช่ตอนนี้เรือไม่ว่าง
อ๋อ แต่ถนนก็ยังน่ากลัวอยู่นะเป็นทางน้ำไหลเลยอะ
เออ
เห็นว่าเขาน่าจะล้มเลิกท่าเรือไปแล้วหรือ
อ๋ออยู่ตรงโน้นแสดงว่าต้องเดินไปทางโน้นไง
มันดูยังไงไม่รู้อะ หรอ
ที่แบบ เอ ที วี อ่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็มีกิจกรรมตรงนู้นแล้วก็ไปติดต่อแล้วก็ สามารถนั่งเรือพามีคนพายแล้วก็นั่งชมวิวฝั่งนู้นแล้วก็จะพายเองก็ได้
อ่า เออเออน่าสนใจน่าสนใจ
หรือใคร ใครชอบอเวนเจอร์เฮ้ยพูดถูกไหม
adventure adventure
adventure ขำทำไมอ่ะแค่พูดผิดเอง
โอเคเข้าใจได้เข้าใจได้
มันแค่มุกมุกนิดหน่อย
ไปเอาเป็นว่าถ้าใครมาราชบุรีแล้วก็ได้มาตลาดโอปอยหรือเข้ามาในสวนผึ้งอ่ะเลยมาอีกนิดนึงก็ได้มาตลาดนี้ตอนแรกทางเข้าอาจจะตกใจหน่อยว่าแบบเฮ้ยใช่เหรอวะเพราะว่าเข้ามาแรกๆมันยังไม่ค่อยมีอะไรเลยคิดว่าเราเข้าผิดด้วยซ้ำเพราะว่าข้างหน้าเป็นเหมือน่รีสอร์ทหรือโฮมสเตย์อะไรสักอย่างอะไรเงี้ย
ใช่ อืม ใช เนาะ
แต่พอเราขับเข้ามาตามป้ายเรื่อยๆอ่ะ ก็ถึงเห็นตลาดเนี่ยแหละซึ่งมันเป็นตลาดไม่ได้ใหญ่มากตลาดเล็กๆก็เลยคนเลยอาจจะไม่ได้เยอะมากอะไรเงี้ย
เออ เนาะ
เออถ้าคนเยอะมากก็น่าจะแออัดเหมือนกัน
อืม
ก็ถือว่าคนกำลังดีแล้ววันนี้เป็นวันหยุดด้วยก็เลยพอมีคนบ้างแล้วก็มีเปลให้นั่ง
ชิวๆใช่
ชิลๆดีเลยก็ถ้าใครมาราชบุรีก็แวะมาได้ที่ตลาดไกวเปเป็นอีกหนึ่งที่ที่น่ามาเช็คอินแล้วก็น่ามาเที่ยวมากๆอืมแล้วถ้าจะมานอนค้างก็มีแคมป์มีเต็นท์ให้กาง
ใช่ แล้วก็มีกิจกรรมเยอะมาก
เออมีกิจกรรมก็ฝากด้วยนะครับสำหรับทริปนี้ก็บ๊ายบายฝากติดตามช่องเราด้วยนะว่าจะพาไปเที่ยวที่ไหนอีก นะผมเริ่มยุ่งแล้ว <laughs> นะ
<laughs> ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์
กดแชร์ด้วยนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย